ครับก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว ตัว สะพานกดโซ่นะครับของเว็บ125ปลาวาฬนะครับ ว่า พอเวลาใส่เนี่ยมัน จะใส่ง่ายหรือใส่ยากแล้วใส่ยังไงนะครับสำหรับคนที่ ต้องการที่จะใส่เองนะครับ คนที่ใส่เป็นก็ รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ผมอยากมา แนะนำนะครับ วิธี การสวมใส่นะครับ ว่ามัน จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เรา ใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิธีการของผมนะครับก็คือใส่ เฟืองขับโซ่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราตั้ง mark ด้วยนะครับคือเนี่ย นะครับ ตรงลิ่มจานไฟเนี่ย นะครับให้มันตรงกับตรงนี้นะครับมันจะมีติ่งออกมานิดนึง นะครับ คือให้มันเป็นแนวระนาบกัน ครับให้มันเป็นแนวระนาบกัน ในระหว่างนั้นก็ตรงนี้นะครับด้านหน้า จุดนะครับจุดตรงนี้ กับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับก็ต้องตรงกันนะครับ เป็นตำแหน่งศูนย์ปลายบนของลูกสูบนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ต้องใส่เข้าไปในเฟืองแคม นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือถ่าย ถ่ายลงมานี่ถ่ายยังถ่ายอยู่ ถ่ายใกล้เลย ถ่ายแบบว่า จากนั้นนะครับให้เราไอ้น็อตตัวนี้ก็อย่าเพิ่งไปใส่นะครับเพราะว่า มันเหมือนมันขวางเสร็จแล้วเราก็เอาตัวสะพานดันโซ่นะครับ ใส่ในลักษณะเอียงๆเข้าไปก่อน ใส่เอียงๆเข้าไปอย่างนี้นะครับเอียงปึ๊บ นะครับเอียงเสร็จปุ๊บพอไปถึงตรงช่วงเฟืองขับโซ่นะครับให้เราบิดมันขึ้นปุ๊บเห็นไหมครับบิดขึ้นปุ๊บ ตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งมาแล้วนะครับ อยู่ตำแหน่งมาแล้ว ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่นะครับ ให้เรามาใส่เฟืองขับโซ่ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ใส่ยากนะครับมันจะแข็ง อันนี้เราก็ มาให้มันตรงเขี้ยวนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ให้มันตรงลงตรงเขี้ยวมันนะครับ
เฮ้ย
นะครับนี่นะครับ
เย็นนี้ปิดบ้านด้วย
ทีนี้เรามาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ไอ้ลิ่มจานไฟเนี่ยกับตรง mark ตรงเนี้ยตรงเปล่านะครับ ปึ๊บจับไปตรงเสร็จแล้วมาดูข้างหน้านะครับ ดูข้างหน้า mark ตัวนี้กับตำแหน่งตรงนี้ก็ต้องตรงกันนะครับ นั่นคือหมายถึงว่า ตำแหน่งจุดระเบิดถูกต้องนะครับ ครับจากนั้นเราก็กันมันหลุดแล้วก็
เออ
เอาน็อตยึดเฟืองขับโซ่ราวลิ้นนะครับใส่เข้าไปก่อน
เหรอ
ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยง่ายนะครับ
ไม่มีว่ะ
ปึ๊บ
เออ
แล้วเราก็ใส่บูทนะครับบูทตรงกลางเข้าไป
ถามท็อปยัง
กลาง
เออลองถามดู
ปึ๊บ บูทกลางนะครับแล้วก็น็อตนะครับมีแหวนตัวหนึ่งนะครับเบอร์12นะครับหมุนเข้าไป ในระหว่างที่เราขันเข้าไปเราก็โยกดูนะว่ามันโยกได้ไหมมันขยับเขยื้อนได้ไหมถ้าขยับเขยื้อนไม่ได้ก็ ต้องให้มันขยับเขยื้อนได้นิดหน่อยครับ ปึ๊บ นี่ก็ยังถือว่าขยับได้นะครับนี่ครับขนาดยังไม่ได้ใส่กระบอกนะครับ แข็งมากตึงมาก อย่างนี้เราก็มาดู เช็ค mark หน่อย โอเคนะครับ จากนั้นก็มาใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่ ไอ้ล้อกลิ้งกลางเนี่ยไม่ต้องไปใส่มันเลยนะครับล้อที่กลิ้งกลางตรงนี้เราถอดออกไปเลยนะครับ ใส่ไปก็ ไม่มีประโยชน์ นะครับแล้วเอาน็อตแค่น็อตตัวนี้ใส่ไว้เฉย ครับ โอเคนะครับขยับได้จากนั้นนะครับ ตัวกระบอกดันโซ่เนี่ยอันนี้ผมใส่ตัวยางกระบอกดันโซ่แต่งนะครับ ถ้าเราให้ชัวร์เนี่ยเราก็ เอาน้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันเบนซินมาเทด้านที่มันเป็นลูกปืนอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นลูกปืนแต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นใส่ยางใช่ไหมครับ ด้านที่เป็นลูกปืนให้เราน้ำมันเบนซินใส่ลงไป ถ้าน้ำมันเบนซิน มันอยู่ในหลุมนี้นะครับไม่รั่วไปไหนแสดงว่ากระบอกดันโซ่ใช้ได้นะครับแต่ถ้าน้ำมันเบนซินเนี่ย ซึมออกไปรั่วออกไปแสดงว่ากระบอกดันโซ่เสียก็ต้องเปลี่ยนกระบอกดันโซ่นะครับไม่งั้นก็ ไม่หายอาการดังก็จะไม่หาย ล้างให้สะอาดครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บ ครับ สปริงก็เอาหัวเล็กๆเข้าไปครับ บางคนนะครับใส่สปริงนะครับ2ตัวนะครับผมว่ามันไม่น่า ไม่น่าเป็นขนาดนั้นครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ไปใส่2ตัวผมว่าใส่แค่ตัวเดียวเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ เพียงแค่ว่าเรา อัดน้ำมันไล่น้ำมันให้มันแน่นๆนะครับผมว่ามันก็น่าจะเงียบได้นะครับ แต่ถ้า คนที่ทำรถแต่งเนี่ย ผมว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับว่า หลีกเลี่ยงยากครับกับเสียง โซ่ดัง อันนี้เราก็ไขแน่นไปเลยนะครับผมอันนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ปึ๊บ จากนั้น ให้เรา เอาน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่ลงไปในหลุมมัน ไปในหลุมนะครับ แล้วก็กด โอ้ยกดไม่ลงนะครับ ใส่ลงไปในรูนี้ด้วยนะครับ ให้ดีใส่ลงไปบีบเข้าไป บีบเข้าไป ปึ๊บเราน็อตนี้ใส่ไว้หลวมๆสักเกลียวสองเกลียว อย่างนี้ แล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มมันเข้าไป ปั๊มเข้าไปเรื่อยๆครับ ถ้านั้นเราก็ค่อยๆคลายน็อตตัวนี้นะเบาๆช้าๆนะครับ แข็งมาก แข็งมาก เห็นนะ หันมาก่อนหันเอารูออกมาข้างนอก <laughs> ปึ๊บ ก่อนนะครับคลายตัวนี้แป๊บนึง ปักเลยอะ เหมือนว่ามันฟิตอะไรสักอย่าง
น้ำมัน ใส่น้ำมันออก
ตัวล่างก็ อันนี้ก็น้ำมันอย่าให้น้ำมันมันขาด แข็งมาก ว่ายังไม่มีนี่นะ เนี่ยถ้ามัน อันนี้มันต้องกระชอกออกมา ถ้าไม่ให้มันมีลมอ่ะ รูมันต้องกระชอกออกมาเนี่ย นี่ก็จะนั่นแล้ว กดไปเรื่อยครับปั๊มไปเรื่อย น้ำมันอย่าให้ขาด
หายทีลุงแดง ไอ้เล็กงานเข้าตอนนี้
หืม
ไอ้เล็กงานเข้า
คืออะไร
เรื่อง ไอ้หัก บอกทาง เย็นนี้มึงไม่ต้องแวะมาหากูเลยไอ้สัตว์ เลยไปเลย ขับรถวนไปรอบนึงอะ
นั่น
เออ ไอ้เย็นนี้ไม่ต้องแวะเข้าบ้านกูนะเลยไปเลย เออไอ้เล็กงานเข้าอยู่ เลยไปเลยนะเลยเข้าบ้านไปเลยไม่ต้องมา มึงปิดบ้านวันนี้เออ
ปึ๊บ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 
เมื่อตำรวจมันวนเวียนอยู่ตรงนี้มันจะเอาให้ได้ตรงนี้ มันให้เข้าไปเล็กหาปืน แต่ถ้าไม่ได้ก็คือหาปืน
ว่าแค่นี้ก็น่าจะ โอเคแล้วครับแน่น
ถ้าหาปืนไม่ได้ก็น่าตามนั้นแหละเสพอ่ะ มันจะถ้าเอาปืนให้มันไม่ได้ก็เอาคนเสพในนี้แหละ มึงเลยกลับบ้านไปเลย กลับบ้านไปเลย มึงบอกข่าวมาเลยเสพมัน
นั่นละ
เห็นมัน
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ เราก็ ใส่จานไฟนะครับแล้วก็ตั้งวาล์วนะครับ ก็ ขอจบประมาณนี้นะครับวิธีการใส่ สะพานรองโซ่นะครับสะพานกดโซ่ครับ